ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ เย้ โมเดลลิ่งโอนเงินมาให้แล้ว เดี๋ยวต้องแบ่งเงินไปเก็บในบัญชีเงินฝากประจำ เสร็จแล้วก็เงินก็ยังเหลือไปดินเนอร์หรูๆกับยาหยีอีกด้วย ใช้บริการ e-banking นี่มันดีจังเลยครับพี่จอย
ชื่นชมเอิร์ธจริง ๆ เลยนะคะ ที่รู้จักแบ่งเงินไปออม ไม่เอาไปเลี้ยงสาวๆ หมด และที่บอกว่าจะใช้ e-banking หรือธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ก็ยิ่งเห็นด้วยใหญ่เลยค่ะ ปัจจุบันเราสามารถทำธุรกรรมทางการเงินโดยไม่ต้องเสียเวลาไปเข้าแถวต่อคิวยาวที่ธนาคารนะคะ โดยใช้บริการ e-banking ล่าสุดค่ะ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนมีบริการ e-banking ใช้ชื่อว่า KTB Net Bank สามารถทำธุรกรรมทางการเงิน เปิดบัญชีธนาคาร โอนเงิน ชำระเงิน โดยใช้เทคโนโลยีที่อยู่ใกล้มือ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือ PC สามารถใช้วิดีโอคอลได้ด้วยนะคะ ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารได้โดยตรง เพราะฉะนั้นปลอดภัยค่ะ การใช้เน็ตแบงก์นั้นปลอดภัยประหยัดเวลาไม่ต้องไปเข้าแถวยาวต่อคิวที่ธนาคารนะคะทำให้มีเวลาเหลือไปทำงานหาเงินได้อีกเยอะเลยค่ะ ขอขอบคุณธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดา สวัสดีค่ะ